สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะ วันนี้มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม 2564 ค่ะสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ภาพแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นค่ะ จากภาพแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นจะเห็นว่ามวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศค่ะ แล้วก็ยังส่งผลต่อภาคใต้ตอนบนให้มีอากาศเย็นในตอนเช้าอีก จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ จะเห็นว่าวันนี้ภาคใต้ตอนล่างมีเมฆค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าสำหรับภาคใต้ตอนบนเนี่ยอากาศยังค่อนข้างปลอดโปร่งอยู่ค่ะ จากผลตรวจอากาศโดยเรดาร์นะคะของชุมพรจะเห็นว่าไม่มีฝนในพื้นที่เลยค่ะ แต่สำหรับเรดาร์ของสทิงพระจะเจอฝนบริเวณพัทลุงนะคะ สงขลาค่ะ ปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสค่ะ เป็นฝนลักษณะกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ มาดูรายงานนะคะ ปริมาณฝน 24 ชั่วโมงจาก 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้ค่ะ จะเห็นว่าภาคใต้นะคะ จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะส่วนมากอยู่ทางตอนหลังของภาคค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะ ในภาพรวมวันนี้ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีประจวบชุมพรแล้วก็สุราษฎร์เนี่ยจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ มีฝนไม่เกิน 10% ของพื้นที่ค่ะ ในส่วนของนครศรีธรรมราชกับพัทลุงนะคะ มีฝนประมาณ 30% ของพื้นที่ค่ะ ก็มากกว่าเมื่อวานเล็กน้อยค่ะ แต่สำหรับวันนี้สงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะ จะมีฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานค่ะ มีฝนประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในช่วงของการประกาศเตือนเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะคะ โดยวันนี้จังหวัดสุราษฎร์ก็ยังคงมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรค่ะ แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตรค่ะ ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งนะคะก็ยังคงต้องระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งค่ะ แล้วก็ชาวเรือนะคะสำหรับเรือเล็กก็ยังคงงดออกจากฝั่งในวันนี้อีก1วันนะคะ แล้วก็มีประกาศเตือนเพิ่มเติมนะคะ เรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนหลังค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมวันที่4ถึงวันที่6นะคะ โดยจะมีฝนหนักนะคะ บริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ของฝนหนักมากเนี่ยบริเวณปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสค่ะ โดยคลื่นลมนะคะ ก็จะเริ่มลดลงในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยคลื่นของภาคใต้โดยรวมแล้วจะอยู่ประมาณ2เมตรค่ะ แต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นมากกว่า2เมตรนะคะ ดังนั้นพี่น้องชาวเรือนะคะ ก็ควรเดินเรือโดยความระมัดระวังค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ ก็ให้ระมัดระวังอันตรายนะคะ จากฝนที่ตกหนักนะคะ แล้วก็ปริมาณฝนที่ตกสะสมด้วยค่ะ วันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศประจำวันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน